สวัสดีค่ะเพื่อนๆค่ะวันนี้นะคะเราจะมาสอนถักเสื้อนะคะแบบที่เราเห็นอยู่ตอนนี้เพราะว่ามีหลายๆคนนะคะเรียกร้องกันเข้ามาบอกว่าให้ทำคลิปสอนถักหน่อยนะคะทีนี้เราก็เลยมีโอกาสได้มาทำคลิปนะคะ ก่อนอื่นนะคะก็พูดถึงเรื่องราวของอุปกรณ์กันก่อนนะคะสิ่งที่เราจะต้องมีนะคะสำหรับการถักเสื้อนะคะนั่นก็คือด้ายนะคะไหมไหมพรมนะมาด้ายโครเชต์นั่นเองนะคะซึ่งนะคะจะใช้เป็น Summer Venus นะคะเบอร์สิบหกเส้นคู่ก็ได้หรือว่าเราจะใช้ Summer Soft นะคะอ่า Summer Super Soft นะคะที่เขากรอเป็นเส้นคู่แล้วก็ได้นะคะแต่ว่าคือจะใช้เบอร์สิบหก สองเส้นนั่นเองนะคะแล้วก็นะคะอุปกรณ์ที่เราจะต้องมีอีกอย่างหนึ่งก็คือถ้าถ้าเป็นคนตัวเล็กๆประมาณนี้นะคะก็ใช้เข็มโครเชต์เบอร์สี่ทับศูนย์นะคะแต่ว่าถ้าคนตัวใหญ่หน่อยก็ต้องการที่จะให้ดูหลวมๆหน่อยก็ใช้เป็นเบอร์ห้าทับศูนย์ได้นะคะแล้วก็รวมไปถึงกรรไกรนะคะสำหรับตัดด้ายนั่นเองนะคะเสื้อตัวนี้ค่ะนะคะเราจะถักสองชิ้นนะคะมาประกบกันนะคะแล้วก็ส่วนแขนนะคะก็แล้วแต่เลยนะคะว่าใครอยากจะทำรูปแบบไหนนะคะอย่ารอช้าค่ะเรามาเริ่มกันเลยค่ะ ซึ่งเริ่มต้นนะคะเราก็จะ ถักโซ่นะคะเริ่มต้นหนึ่งร้อยยี่สิบหกนะคะหนึ่งร้อยยี่สิบหกเนี่ยนะคะ จะสำหรับคนที่มีอกประมาณสามสิบ สี่ถึงสามสิบหกได้นะคะก็จะใส่พอดีแต่ว่าถ้าต้องการคนที่มีหน้าอกใหญ่กว่านั้นนะคะก็อาจจะต้องเพิ่มโซ่นะคะพอเราได้โซ่ยี่สิบหกแล้วนะคะเราก็จะมาเริ่มถักแถวที่สองกันนะคะ แถวที่สองนะคะก็จะเริ่มด้วยการ โซ่ห้าค่ะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าค่ะแล้วเราก็จะมาลงที่ นับห่างจากจุดนี้นะคะสองหลักนะคะ เราจะว่างทีละสองนะคะ พอเริ่มห้า แล้วก็หนึ่ง สองโซ่อีกสองนะคะแล้วก็มาลงหลักที่สามเว้นสองหลักแล้วก็มาลงหลักที่สาม ทำเหมือนกันค่ะจนจบแถว ยากนิดหน่อย ทำไปเรื่อยๆนะคะจนจบแถว แล้วก็จะได้ในลักษณะนี้เป็นช่องแบบนี้นะคะ เริ่มต้นโซ่ห้าแล้วก็ลงพอหนึ่งคอนะคะเว้นสองหลักในหลักที่สามแล้วก็ โซ่สองแล้วก็พอหนึ่งคอนะคะข้ามมาสองหลักนั่นเองนะคะ เมื่อเราถักครบทั้งแถวแล้วนะคะ ก็จะได้ในลักษณะนี้นะคะ ก็จะเป็นช่องแบบนี้นะคะ ซึ่งนะคะทั้งหมดนะคะหนึ่งร้อยยี่สิบหกโซ่นะคะ ช่องแบบนี้มันจะได้ทั้งหมด สี่สิบสอง ช่องนั่นเองนะคะ ต้องให้ได้ สี่สิบสอง ช่องนะคะ เป็นเลขคู่นะคะ ถึงจะทำให้เริ่มต้นถักได้นะคะ ซึ่งนะคะในช่วงแรกนะคะ เราจะถักแบบนี้ขึ้นไปทั้งหมด สี่ แถวนะคะ ก็คือพอพอเริ่มแถวที่สามนะคะ ก็จะเป็น หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะคะ แล้วก็พลิกกลับนะคะ แล้วก็มาที่ ลงที่พอหนึ่งคอนะคะ หลักแรกนะคะ แล้วก็โซ่สอง แล้วก็พันหัวเข็ม แล้วก็มาลงหลักนี้นะคะ ทำช้าๆให้ดูเลยนะคะ เนี่ยค่ะ ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ จนจบแถวนะคะ ให้ได้ครบทั้ง สี่แถวนะคะ ลักษณะนี้นะคะ และเมื่อเราถักได้ครบสี่แถวเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะมาเริ่มต้นนะคะในแถวที่ห้านะคะ เพื่อที่เราจะเริ่มต้นขึ้นไปสู่ดอกแล้วนะคะ แถวที่ห้าค่ะ เริ่มต้นด้วยโซ่สาม หนึ่ง สอง สาม นะคะ แล้วก็พลิกกลับนะคะ ก็จะเห็นได้ว่ามันเป็นช่องๆอยู่อย่างนี้นะคะ แล้วก็จะพันหัวเข็มนะคะ แล้วก็ข้ามหลักที่หนึ่งเนี่ยนะคะ ข้ามรูที่หนึ่งเนี่ยนะคะ มา มาสู่หลักที่สอง รูที่สองนะคะ พอหนึ่งคอสามครั้งนะคะ หนึ่ง สอง สาม แล้วก็โซ่สองค่ะ หนึ่ง สอง แล้วก็พอหนึ่งคออีกสามครั้งในรูเดียวกันเนี่ย นี่ แล้วก็จะได้ในลักษณะนี้นะคะ เห็นไหมคะ ก็จะเป็นรูปลักษณะนี้นะคะ หลังจากนั้นค่ะ โซ่สาม หนึ่ง สอง สาม แล้วเราก็จะนับข้ามมาสองหลัก สองรูนะคะ สองช่อง หนึ่ง สอง นะคะ แล้วเราก็จะมาพอหนึ่งคอในช่องที่สามนะคะ ทำเหมือนกันกับช่องแรกค่ะ หนึ่ง พอหนึ่งคอสามครั้ง แล้วก็โซ่สาม สอง สาม แล้วก็โซ่สาม เสร็จแล้วก็พอหนึ่งคอสามครั้ง นี่นะคะ แล้วก็โซ่สาม แล้วก็ข้ามมาอย่างนี้นะคะ ทำไปจนจบแถวค่ะ โซ่สอง แล้วก็พอหนึ่งคอสามครั้ง โซ่สาม ข้ามมา อย่างเงี้ยนะคะ ก็จะได้ในลักษณะนี้ค่ะ และเมื่อเราทำจนจบแถวนะคะ มันก็จะออกมาในลักษณะนี้นะคะ ซึ่งจะสังเกตได้ว่านะคะ เมื่อเราข้ามหลักแรกตรงนี้นะคะ เราข้ามมาหนึ่งหลักนะคะ หลักสุดท้ายที่เราจะมาจบมันก็จะเหลือช่องว่างอยู่หนึ่งหลักเช่นกันนะคะ ซึ่งนะคะทั้งหมดนะคะ ทั้งแถวเนี่ยจะได้ดอกแบบนี้นะคะจำนวน สิบสี่ ดอกนั่นเองนะคะ แล้วก็พอมาถึงดอกสุดท้ายเนี่ยค่ะ เราก็จะพันหัวเข็ม แล้วก็นะคะมาลงตรงนี้เลยนะคะ ที่เราทำเว้นว่างไว้นะคะ ก็จะได้ในลักษณะนี้นะคะ จะเหมือนกันกับช่วงที่เราขึ้นต้นเลยนะคะ ทีนี้นะคะ แถวต่อไปนะคะ ก็จะเป็นการโซ่สามนะคะ โซ่สามแล้วก็พลิกกลับนะคะ เสร็จแล้วเราก็พันหัวเข็มนะคะ แล้วก็มาลงตรงที่เราเว้นไว้สอง อ่า สองโซ่นะคะ ก็ทำเหมือนเดิมค่ะ ทำเหมือนแถวที่แล้วเลย พันหัวเข็ม อ่า พอหนึ่งคอสามครั้งนะคะ แล้วก็โซ่สองนะคะ แล้วก็พอหนึ่งคอสามครั้งนะคะ ใน ในหลักเดียว ในรูเดียวกันเนี่ยนะคะ ปึ๊บ แล้วก็โซ่สามค่ะ แล้วก็มาข้ามมาตรงนี้เลยนะคะ มาดอกที่สองเลย ปึ๊บ โซ่สอง แล้วก็พอหนึ่งคอสามครั้ง ทำไปเรื่อยๆจนจบแถวค่ะ ทำในลักษณะเดียวนี้ เดียวกันนี้นะคะ ก็จะได้เป็นแบบนี้นะคะ ทำไปจนจบแถวเลยนะคะ และเมื่อเราทำจนจบหลักแล้วนะคะ ก็จะได้ในลักษณะนี้นะคะ สำหรับแถวถัดมานะคะ ถึงช่วงสุดท้ายแล้วก็ทำเหมือนเดิมค่ะ พันหนึ่ง พอหนึ่งคอ แล้วก็ลงตรงนี้นะคะ นี่นะคะ ก็จะได้ในลักษณะนี้นะคะ แถวต่อไปนะคะ ก็จะโซ่สามค่ะ นะ แล้วก็พลิกกลับมานะคะ ทำเหมือนเดิมค่ะ พอหนึ่งคอสามครั้ง สอง สาม แล้วก็โซ่สอง พอหนึ่งคอสามครั้ง แล้วมาถึงตรงนี้ค่ะ เราจะรวบห่วงทั้งสองห่วงนี้นะคะ โดยการโซ่สองนะคะ แล้วก็เอาเข็มลอดใต้สองห่วงนี้นะคะ แล้วก็เป็นควักธรรมดานะคะ แล้วก็เกี่ยว เกี่ยวผ่านนะคะ ก็จะได้ในลักษณะนี้นะคะ แล้วก็โซ่สอง สอง แล้วก็ทำเหมือนเดิมค่ะ พอหนึ่งคอสามครั้ง หนึ่ง สอง สาม แล้วก็โซ่สอง แล้วทำเหมือนกันค่ะ ทีนี้เรามาดูตรงนี้ช้าๆกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ โซ่สอง แล้วก็ใช้เข็มเกี่ยว แล้วก็ดึงไหม ให้มันได้อย่างในลักษณะนี้นะคะ แล้วก็ ดึงสอด ได้ผ่านนะคะ ก็จะได้ในลักษณะนี้นะคะ โซ่สอง แล้วก็ทำต่อไปเรื่อยๆนะคะ จน จบแถวค่ะ เนี่ยนะคะ ก็จะได้ใน ลักษณะแบบนี้นะคะ ทำไปเรื่อยๆจนจบแถวนะคะ และเมื่อเราทำจบแถวแล้วนะคะ มันก็จะได้ในลักษณะ แบบนี้นะคะ ไม่ต้องไปสนใจมัน มันอาจจะยับยุยี่หน่อยนะคะ เพราะว่าเราต้องรีดอีกนะคะ แถวต่อไปค่ะ เราจะเริ่มต้นที่จะเริ่มคืออันนี้คือจะเสร็จหนึ่งช่วงลายแล้วนะคะ มาถึงแถวนี้นะคะ เราจะทำเป็นฐานโยงเพื่อจะทำฐานดอกต่อไปนั่นเองนะคะ ก็จะใช้วิธีการเป็นโซ่แปดค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด นะคะ แล้วก็พลิกกลับมานะคะ แล้วก็ลงตรงนี้นะคะ ควักธรรมดานะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด นะคะ แล้วก็มาลง ตรงนี้นะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด แล้วก็จะได้ มาลงตรงที่เราทำเว้นไว้นะคะ มันก็จะเป็นลักษณะนี้นะคะ ก็จะเห็นว่าลักษณะนี้นะคะ แล้วก็โซ่แปดนะคะ ไปจนจบแถวเลยนะคะ เมื่อเราทำเสร็จนะคะ เราก็จะได้ในลักษณะนี้นะคะ ก็จะเห็นว่ามันจะมีตัวขาที่จะ เกี่ยวตามนี้นะคะ แล้วก็พอมาถึงตรงสุดท้ายนี้นะคะ โซ่ห้าค่ะ สอง สาม สี่ ห้า นะคะ แล้วก็ลงตรงหลักนี้นะคะ พอหนึ่งคอนะคะ นี่ก็จะได้ในลักษณะนี้นะคะ แถวต่อไปค่ะนะคะ ก็ เริ่มต้นที่จะไอ้นี้แล้วนะคะ โซ่สามค่ะ สามนะคะ แล้วก็พลิกกลับ พอหนึ่งคอสี่ครั้ง ซึ่งก็จะรวมอันที่เราทำโซ่ขึ้นมาสามก็จะได้ห้าครั้ง สอง นี่นะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะคะ แล้วก็แถวต่อไปก็ไม่ไม่ต้องมีโซ่นะคะ ก็ข้ามมาตรงนี้เลยนะคะ ตรงนี้นะคะในในโซ่แปดเนี่ยเราจะทำพอหนึ่งคอเก้าครั้งนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นี่นะคะ เมื่อได้เก้าครั้งแล้วก็จะในลักษณะนี้เราไม่ต้องสนใจว่ามันจะเป็นระเบียบเรียบร้อยหรือเปล่านะคะ แล้วก็ข้ามมานี้เลยนะคะ ข้ามมาเส้นนี้นะคะ ก็เก้าครั้งเช่นกันนะคะ ทำไปเรื่อยๆค่ะ จนจบแถวค่ะ นี่นะคะ และเราก็จะได้ในลักษณะนี้นะคะ ก็ทั้งหมดในช่องนี้ก็จะเป็นเก้านะคะ เนี่ยเก้าหลักนะคะ พอหนึ่งคอเก้าหลัก พอมาถึงหลักสุดท้ายนะคะ เราจะทำพอหนึ่งคอสี่ครั้ง หนึ่ง สอง สาม สี่ นะคะ สำหรับหลักที่ห้านะคะ เราก็จะยึดไว้ตรงขานี้นะคะ ให้นับโซ่ขึ้นมาจากตรงนี้ สาม หนึ่ง สอง สาม แล้วก็เสียบลงไปนะคะ เพื่อที่จะให้มันยึดไว้ไม่ให้มันบานออกนั่นเอง บางคนทำไปแล้วนะคะ ถ้าเราไม่ล็อกไว้นะคะ มันก็จะเสื้อมันก็จะบานออกบานออก แล้วเวลาเย็บประกบกันมันจะลำบากนิดหนึ่งนะคะ เอาละค่ะ เราได้อย่างนี้แล้วนะคะ พอแถวต่อไปนะคะ โซ่ห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะคะ แล้วเราก็พลิกกลับนะคะ ซึ่งนะคะเราก็จะข้ามโซ่มาสองเช่นกันนะคะ หนึ่ง สอง นะคะ ตรงนี้ มาลงหลักที่สามนะคะ ก็พอหนึ่งคอ ก็จะได้ในลักษณะนี้นะคะ แล้วก็โซ่สองนะคะ แล้วก็ข้ามมาสองหลัก หนึ่ง สอง นะคะ ก็จะเห็นว่านะคะ ตรงนี้มันก็จะค่อมกันอยู่นะคะ เพื่อที่จะอะไร เพื่อที่เราจะทำเครื่องหมายมาร์กไว้ว่าดอกต่อไป ดอกแบบนี้ต่อไป เราก็จะมาทำในหลักตรงนี้นะคะ แล้วก็ทำต่อไปเรื่อยๆค่ะ ก็เหมือนเริ่มต้นเลยนะคะ อันนี้ก็ ทำไปเรื่อยๆนะคะ ทำให้เสร็จเลยนะคะ เราจะสังเกตนะคะได้ว่าในช่อง ในช่องที่มีเก้าหลักตรงนี้นะคะ เราก็จะได้ช่องทั้งหมดสามช่องหนึ่ง มันจะอยู่ระหว่างตรงนี้นะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ นะคะ ตรงนี้นะคะ เห็นไหม มันจะค่อมกันอยู่ตรงนี้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ก็คือหนึ่งช่วงลายนะคะ ก็จะมีสี่ช่องนั่นเองนะคะ แล้วก็ทำไปเรื่อยๆ แล้วก็มันก็จะได้ลักษณะแบบนี้ แต่ว่าบอกไว้ก่อนนะคะว่า ช่องต่อไปนะคะไม่ต้องทำสี่ละนะคะทำขึ้นไปแค่สาม สามแถวหนึ่ง สอง สามนะคะแล้วก็เริ่มตรงนี้เลยนะคะเพราะว่าอะไรเพราะว่าถ้าเราทำเป็นสี่แถวเวลาเรามาทำแถวตรงนี้นะคะมันจะสลับกันหน้าหลังมันจะสลับกันเวลาที่เราไปประกบกันเป็นตัวเสื้อมามันจะไม่สวยนะคะก็ทำไปเรื่อยๆค่ะตอนนี้ก็ถือว่าเสร็จแล้วเพราะเพราะหลังจากนี้ก็จะเป็นลายแบบนี้แล้วแล้วก็พอทำไปครบสามแถวนะคะก็จะเริ่มต้นตรงนี้นะคะเนี่ยแหละค่ะก็เป็นวิธีการง่ายๆนะคะถ้าใครที่มีเวลาหน่อยนะคะก็จะ วันเดียวก็จะได้ตัวหนึ่งแล้วเราจะถักสอง สองชิ้นมาประกบกันนั่นเองนะคะเดี๋ยวสำหรับคลิปนี้นะคะเอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะเดี๋ยวคลิปต่อไปเราจะมาสอนนะคะวิธีการ ประกบนะคะประกอบเสื้อเป็นตัวเสื้อนะคะแล้วก็วิธีการถักแขนนะคะ แล้วก็วันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะขอบคุณสำหรับการติดตามนะคะอย่าลืมกดติดตามนะคะหรือกด subscribe ให้ด้วยนะจ๊ะแล้วก็อย่าลืมกดแชร์ด้วยนะคะถ้า คลิปนี้มีประโยชน์สำหรับ คุณผู้ชมนะคะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ